DeepSeek AI ตัวแรงจากจีน เก่งจริงหรือจ้อจี้ เมื่อถูกชาวเน็ตจับโป๊ว่าเก่งแบบใด ตอบคำถามนายกไทยยังผิด
เนี่ยน่ะเหรอ นพนภา
มาทำความเข้าใจกันก่อนค่ะว่า DeepSeek คือใคร DeepSeek คือ AI Chatbot น้องใหม่จากจีน แบบเดียวกับ ChatGPT หรือ Gemini ที่เราคุ้นเคยกันนี่แหละค่ะ มาพร้อมกับฟีเจอร์ครบๆ ทั้งค้นหาข้อมูลแบบเรียลไทม์และ Deep Think สำหรับวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก ผลงานเด่นๆ เลยคือวิเคราะห์กราฟหุ้น แต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดเรื่องข้อมูลปัจจุบัน เลยทำให้เรื่องความสามารถก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่ค่ะ ว่าของเจ้าไหนดีกว่ากัน แต่ที่ทำให้วงการสั่นสะเทือนคือใช้เงินพัฒนาแค่ 6 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แถมแจกฟรีแบบ Open Source ขณะที่ค่ายยักษ์ใหญ่ต้องทุ่มเงินเป็นแสนล้านทำเอานักลงทุนช็อกหุ้นเทคร่วงหนัก เพราะนักลงทุนเริ่มตั้งคำถามถึงความคุ้มค่าของการลงทุนมหาศาลใน AI ย้อนกลับไปก่อนจะมาก่อตั้งเป็น DeepSeek ทางเหลียงเหวินเฟิงเริ่มต้นกักตุนการ์ดจอที่ใช้เทรน AI ของ NVIDIA A100 ก่อนที่รัฐบาลสหรัฐจะเริ่มแบนไม่ให้ขายให้จีน และได้หันไปใช้งาน H800 ซึ่งเป็นรุ่นที่drop ลงมาที่ NVIDIA ทำมาเพื่อส่งให้จีนโดยเฉพาะรวมด้วย ต้องบอกว่างานนี้กันดารคือสินทรัพย์จริง ๆ ค่ะ การก้าวขึ้นมาเขย่าโลกของ DeepSeek ไม่ใช่เพียงเพราะเรื่องของเทคโนโลยีเบื้องหลังเพียงอย่างเดียว แต่ยังสะท้อนให้เห็นว่าการจะพัฒนา AI เพื่อมนุษยชาติสักตัวจะต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้นเลยหรอ เพราะจริง ๆ แล้วเกมนี้คนที่รวยจากความเปลี่ยนแปลงจริง ๆ กลับมีเพียงไม่กี่คนบนโลกเท่านั้นค่ะ